สำหรับในการทำกิจกรรม ในวันนี้ก็เนื่องจาก ในวันสถาปนากรม ครบรอบหนึ่งร้อยสิบปีครับและวันอนุรักษ์และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในพื้นที่ครับและอีกประการหนึ่งก็เพื่อเป็นการจัดสวัสดิการให้กับเจ้าหน้าที่ครับท้ายนี้ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับโปรดบันดาลและคุ้มครองให้ท่านผอ.และเจ้าหน้าที่จงมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปครับ ในโอกาสนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเชิญท่านผู้อำนวยการได้มากล่าว ในการเปิด การปลูกปาล์มในวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ตัวนู้นหมดเลยเหรอ อ๋อ
ก็ สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับ ก็ยินดีนะครับใน ในโอกาสที่ เราจะครบ หนึ่งร้อยสิบปี กรมชลประทาน นะครับ หม้อข้าวของพวกเรา นะครับที่เราจะ ได้ รับประทานกันอย่างอร่อย และ เสริมแรงกันไปทำให้ ประชาชนพี่น้องเกษตรกรที่รับน้ำจากพวกเรา มีความสุขนะครับ เมื่อพวกเราเองนั้น ในสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็เป็นภารกิจหลักนะครับที่ สนองนโยบายของกรมชลประทานนะครับเนื่องในวันสถาปนา รู้สึกยินดีนะครับที่ ได้มาร่วมกิจกรรม ในการ ทำประโยชน์ให้กับโครงการ แล้วก็อยากจะแจ้งข่าวกับพวกเราว่า ใน ฐานะที่ฝ่ายสี่เอง นะครับได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของสำนักงานชลประทานที่สิบเจ็ด ในการประกวดฝ่าย ในระดับ สำนักงานนะครับและจะต้องไป พรีเซ